สวัสดีครับทุกคนนะฮะพบกับเกมเซลดากับการแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด้านหน้าศาลเจ้าแห่งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งเราจะต้องผ่านกลไกตรงนี้ก่อนนะฮะคล้ายๆเป็นพวกเขาวงกตนะครับนี่นะ ก็ตำแหน่งจะอยู่ตรงเขตหอคอยของเฮบูรานะครับตรงนี้นะครับ พื้นที่น้ำแข็ง โอเคเราจะเข้าไปด้านในกันนะฮะ ก็จะมี Challenger Quest ก่อนนะฮะ เป็นการทดสอบของเรา ตรงนี้เนี่ยถ้าเรามี skill กระโดดสูงแล้วอะเราก็สามารถไปทางลัดได้เลยก็คือเหมือนแบบกระโดดขึ้นไปแล้วก็ปีนข้ามไปได้เลยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่อันนี้เดี๋ยวเราจะไปตามทางก็แล้วกันนะ เจอตรงนี้ปุ๊บเราเลี้ยวซ้าย เจอไอ้พวกนี้เหรอ เราก็ต้องเห็นปะ มันทำลายไม่ได้อะใช่ไหมมันไม่มีลูกตามีปะ ต้องหาลูกตามัน เหมือนจะไม่เห็นนะ อ๋อนั่นไงอยู่นั่นโอเคเห็นละ โอ้ กระโดดลงมาเฉยเลยโอเค นี่ฮะเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง เนี่ยทำลายลูกตา โอเค เราก็จะไปเส้นนี้ เดี๋ยวขอเช็ค เป็นคนที่งกของนะฮะธนูใช้ โอเคดอกเดียว นี้ก่อน มีหีบอยู่ตรงนี้นะฮะ มองไม่ค่อยออกเลยเมื่อกี้ ได้เงิน300โอเคต่อไปก็ ลงไปด้านล่าง ใช่ตรงนี้ป่ะเดี๋ยว โอ้แผนที่มัน น่าจะใช่ โอเคถูกต้องฮะ มาตามทางเรื่อยๆแล้วก็ เลี้ยวซ้าย พอเลี้ยวซ้ายเสร็จก็เลี้ยวมาตรงนี้ เริ่มงงกับตัวเองถูกแหละคงถูก โอเค ถูก แล้วก็มาทางนี้ เนี่ยตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วโอเคถูกทางครับ เอ๊ะ พวกกิ้งก่า สวบแม่งก่อนเลย สวบแม่งก่อนเลย
リーガルトルネード、いつでも OK だ。
โอเคอ๋อ ตรงนี้มีของให้เก็บนะฮะ มีธนู อ๋อเป็นแคม แอปเปิล โอเค เก็บ ใช้เล่นโอเคเดี๋ยวขอเช็คตำแหน่งก่อนนะฮะ น่าจะมาถูกทางแล้ว โอเคน่าจะมาถูกทางแล้ว โลฮะไม่เคยได้เก็บ น่าจะมีศัตรูป่ะเนี่ย นั่นไงเฮ้ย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 เก็บก่อนของงบลูกดอกจำเป็นลูกของเราขอเก็บ <laughs> เฮ้ยมีคาถาไฟด้วยเมื่อกี้ มาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะ มาดิสู้ใช่ไหมสู้ใช่ไหม ตีไม่โดน แม่งเอ้ย อย่าใช้ <laughs> บ้า ป้องกันได้หมดเลย มันเข้าไปข้างในแม่งไม่เสียเวลา นี่ไงเอาคืนไป เออตายยังมึง อะไรอะไรมึง โอ้มีหลายตัวเลยนี่หว่าไปดีกว่าไปดีกว่า เฮ้ย ไปละไปละไปละ โอเค พอเรามาตรงนี้เอาให้สุดทางแล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งฮะ ใช่ใช่ใช่ โอเค แล้วก็ขึ้นไป โอเคถูกทางฮะ มาตรงนี้ งงกันไหมเนี่ยเลี้ยวบ่อยเดี๋ยวตาลายน่าจะถูก โอเค น่าจะถูกทาง แล้วก็ ใช่ปะวะ หรือว่าซอยนี้ เดี๋ยวดูซอยนี้ก่อน ใช่ไหม มันจะเป็นซอยทีนึงนะฮะนี่ฮะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เอ๊ะเหมือนออกทางเดิมนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ทางใหม่ละทางใหม่ละ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเส้นเดียวนะฮะเป็นเส้นเดียวแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ ตรงนี้ น่าจะต้อง ตรงนี้ยังไปไม่ได้ เหมือนได้ยินกระแสไฟฟ้า ระวัง ตรงนี้มีบันไดน่าจะขึ้นไปข้างบนได้ เอ้า ทางตัน อ๋อ รู้ทางนี้วะ เช็คพื้นที่ก่อนน่าจะใช่ น่าจะใช่ โอ้ มีพวกนี้ด้วย เดี๋ยวเอาระเบิดยัดแม่งเลย โอเค นี่ เดี๋ยวไอเทมมันหาย <laughs> งกของ เราไปเอามุมแมลงปลาใส่มันดีกว่า โอเค อ๋อ ตรงนี้มีประตู ประตูนี้น่าจะใช้แม่เหล็กได้ อ๋อ มาเอาหีบนะ ตรงนี้มาเอาหีบครับ โล่นี้ใช้ดี เอา โล่ไม้เดี๋ยวผมเอาไปฟาร์ม <laughs> เอาไปฟาร์มไม่ดีฮะ ลูกธนู โอเค ปีนได้ แล้วเดี๋ยวเราต้อง แสดงว่าเราต้องกลับไปที่เดิม เมื่อกี้มันมีทางไปต่อ โอเค ใช่ป่ะ ถูกทางครับ โอเค ก็อาจจะมึนนิดนึงเนอะ เมื่อกี้เดินเลี้ยวหลายเลี้ยวเลยนะฮะ แต่ว่ามาถึงจุดหมายครับ ศาลเจ้านี้ชื่อว่า คา โอ้ อักษรมันดูยาก เดี๋ยวลงไปข้างล่าง ชื่ออังกฤษกับชื่อญี่ปุ่นบางทีไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ก็จุดหมายเดียวกันนะครับ ศาลเจ้านี้ชื่อคาซาป่ะ ตัวสะหรือเปล่าว่า Qaza Tokki นะฮะ ก็พอเราเคลียร์เขาวงกตได้ก็ผ่านเลยนะครับ ไม่ต้องทดสอบอะไรแล้ว โอ้ได้ อ๋อ ไอ้กางเกงตัวนี้เหรอ เพิ่มพลังโจมตีฮะ แจ๋วเลยจะได้ครบเซตไหม ก็ขาดแค่หมวกละตอนนี้ โอเคฮะ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งจุดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย